สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ วันนี้ก็ทำอาชีพนายฮ้อยนะคะ <laughs> อาชีพนายฮ้อยนะคะคนหลายอาชีพเนาะเมื่อวาน ส่งออเดอร์ฟางนะคะ วันนี้มามาส่งควายนะคะ มาเรามาส่งที่อำเภอธาตุพนมนะคะ อำเภอธาตุพนม อันนี้ ควายเจ้าของเขาต้องการขายแล้วก็คนซื้อก็พอใจซื้อแล้วนะคะ เรามาส่งเนาะ นี่ นะ ตัวนี้เป็นเอ่อควาย ควายเนื้อควายรุ่นเล็กอะนะคะ ท้องนะคะ ท้องอยู่นะคะ
นะดีเหรอ นี่ก็เลยเลย
ช่างตั้มแกะ เอาน้องลงก่อนเนาะ นะคะ ตัวนี้เอ่อท้องแล้วนะคะ ท้องน่าจะเจ็ดแปดเดือนแล้วนะคะ นมตึงแล้วอ่ะ ซื้อมาก็คือเตรียม เตรียมได้กินน้องเลย
คู่มันน่ะออกแล้วคู่มันน่ะ
<laughs> ฮะ
คู่มันน่ะออกแล้ว
คู่อะไร
โอ้
อะไรนะ
คู่ตัวนี้น่ะมันออกแล้ว
อ๋อตัวที่เป็นคู่มันเนาะ คลอดแล้ว อันนี้นี่ท้อง แก่แล้วนะ อืมเขาเอามาเลี้ยงต่อนะคะ ไม่ได้มาฆ่า ไม่ได้มาเชือดนะคะ นี่นะคะ ส่งต่อ ส่งต่อควาย ให้กับเจ้าอื่นนะคะ ก็ทำอาชีพนายฮ้อยค่ะ <laughs> เดินทางมาจากโน่นเลยนะคะ บ้านกกอกเลยนะคะ นี่นะคะ นี่มาส่งที่ อำเภอธาตุธาตุพนมนะคะ ที่มีพระธาตุพนมนะคะ ที่ที่มีวัดพระธาตุพนมวรวิหารนะคะ นะคะออกมาตรงเอ่อ การไฟฟ้านะคะ ซอยตรงการไฟฟ้าเนาะ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวช่างตั้มแกะก่อนมัดมาแบบอย่างดี ค่ะ นี่คือเจ้าของคนที่จะซื้อควายนะคะ นี่ เอาไว้เลี้ยงอยู่นี่เลยบ่ หรือว่ายังเอาไปเมืองอื่นบ่
ยังสิเอาเมื่อเรณูอยู่
อ๋อจะเอาไปที่เรนูต่อ
หรือบ้านเมีย
บ้านเมีย อ๋อเอาเมื่อเมื่อบ้านโอเลยบ่บัดนี้เมื่อเมื่อเรนูบ่
ก็เดี๋ยวยังสิเอาเมื่อ
เพื่อละเลี้ยงสับบัดนี้
มีควายอันนี้มีงัวมี
อ๋อจ้ะ อ่า นะคะเขาให้มาส่งที่นี่แต่เขาเดี๋ยวเขาจะเอาน้องควายนี่ไปเลี้ยงต่อที่อื่นนะคะไปคือไปที่อำเภอเรนูเนาะ ค่ะตรงนี้คือบ้านบ้านเมียเขา <laughs> ฝาท้ายก็รุดหมดแล้วเว้ย <laughs> ส่งควายจักจักโตแล้วนี่นะ <laughs> รถคันนี้คุ้มค่ามาก <laughs> รถเย็นหมดแล้วนะโดนควายโดนควายโดนวัวไอ้นี่ อันนี้นะคะที่เอ่อเราเราทำทำการเป็นนายฮ้อยนะคะเราจะเราจะไม่เน้นไม่เน้นเอ่อเอาไปเชือดหรือเอาไปฆ่านะคะเราจะเน้นส่งต่อเลี้ยงนะคะส่งต่อให้เพื่อเพื่อจะไปเลี้ยงต่อนะคะ อืม เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอ่า อ่าถ้าจะเอาไปเชือดหรือไปฆ่าเนี่ยเจ้าของเขียงอ่ะ เจ้าของเขียงหรือเจ้าของโรงเชือดเขาจะไปหาเองใช่ไหม นะคะแต่อันนี้คือเราเราเราเน้นเอามาเลี้ยงต่อนะคะ ค่อยกะ ค่อยกะรีตนคือกันคันที่เอาไปฆ่านะเนาะเออนะ <coughs> อันนี้คือควายควาย ควายคนอื่นเนาะ ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปล่อยเสือกเลยไอ้ ลงแล้วลงแล้ว เรียบร้อย มาหอดแล้วคือฝ้าวลงแท้ <laughs> อืม อุ้ยหมาก็เห่าดีขนาด
โอรา
ตัวนี้เตรียมคลอดเลยนะคะท้องแก่แล้วสักหน่อยก็ได้กิน ได้กินน่องเลยล่ะนี่ นะ
มันเชื่องนะ
เชื่องเนาะจับได้ จับได้รูปได้นะ เชื่องดี อืมนะคะ นี่ดูท้อง นี่คือท้องนม
แต่แน่ๆเดี๋ยวเมื่อไปรับเข้ามา บ่ได้ขอกลับหรอวะเนาะ
เนี่ย <laughs>
โอ้ยเรื่อง อ๋อหอน
ไม่เห็นไม่เห็นล้อเฟืองอยู่ อยู่ในเฟืองหน้าปังบ่
ครับแม่นเครื่องน้ำฝังมัน
อืม นะ
ไม่ได้บลูกค้านะ
ลูกค้าลูกฟ้าฟางไม่ได้บ่ เราก็หาลูกค้าไปในตัว <laughs> ลูกค้าลูกค้าฟางอัดก้อน <laughs> นะคะเออ เผื่อมีใครสั่งแล้วก็ เผื่อฟุก <laughs> นะ
ก็โซ่
อืม
พอ
นี่
ก็โซ่คุยเจ้าของแล้ว โอ้คุยก็ถอดอ่ะ
ค่ะ วันนี้ นายฮ้อยตั้ม มาส่งควาย ค่ะอาจจะมาช่วงค่ำหน่อยเพราะตอนกลางวันมันร้อนนะคะ แต่คนกันยังสิเป็นแนวอื่นค่ะพี่น้องคันมาแต่กลางเย็นนะมาช่วงนี่นะถ้าไม่เช้ามืดก็จะเป็นช่วงเวลาเวลาเท่านี้เนาะช่างตั้มเนาะ
ร้อน
มันร้อนนะคะ อากาศโอ้โหสี่สิบสองสี่สิบสามองศาแล้วต้นไม้หนูยังตายเลยพี่น้องแบบเหี่ยวเฉาลงไปแบบ อันนี้เลยอ่ะค่ะอากาศร้อนมาก นะ เราก็ต้องถ้าถ้าเอ่อส่งวัวควายมันก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณนี้นะคะ ไม่งั้นก็เช้ามืดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ นายฮ้อยตั้มนายฮ้อยตั้มจ้า